เอาว่าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่เต็นท์บั้งไฟเด้อนะครับ นครผักขะเบนนำชัยแอดเทวดา อยู่ใกล้ๆกันนี่ละนะครับ
นี่นำชัย
มื้อนี้ ที่สนามบัตรสังแป้นนะครับประจำวันที่สิบแปดนะครับ นครผักขะ กำลังทำการสีลงนมอยู่นะครับ จะเบนนำชัย แล้วก็ข้างในไป ข้างในไปเป็นแอดเทวดาบวกซาลิเปานะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นทีมงานของนครคลังใหญ่นะครับไฟเก่งจากบ้านคลังใหญ่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นครคลังใหญ่นะ
มันหมานนะ
นครคลังใหญ่นะครับกำลัง เตรียมการอยู่นี่ละ
หางเลยยกยกค่ายไหมนะ เดี๋ยวมันตีฝุ่น
อยู่ในขั้นตอนของการลงนมลงต้มนะครับ สำหรับนครผักขะ ก็มาทำการจุด สนามบัตรสักแป้นมื้อนี้นะครับวันที่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนี่คือขั้นตอนของการลงนมลงตมของ เฟื่องแล้วละนะครับ ก่อนสีเอาไปคือฐาน นครพระคาจากบ้านพระคาตำบลหลิดฝางอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไม่ยังไม่เหนียว
เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
ตรงเลยตรงเลย
วางเด้อวางเด้อ
ก็ชื่นใจเนี่ย นี่นี่นี่
บ่หัวมันเป็นปุ๋ย
ดูดูว่านี่ไม่เป็นเองสี่ร้อยเยียจริงมัน
แน่นอนในจังหวะนี้นะครับสำหรับทีมงานสปอร์ตก่อน
แก่เชี่ยวก่อน
ให้มันหมันนะ หมานะ เอานครพาคานะครับ กำลังแต่งตนแต่งตัวบนฐานนะครับ
เธออยู่ใส่ลงสันที
เอา โอ้ยข่อยทักคนคนว่ามันโอ้ย
โดมโดมออนซอนเดไปไหนนั่นแม่นบ่
ครับผม
แม่แม่โดม
สวัสดีครับผมโดมอนซันเดย์ครับผมวันนี้ผมเอานครผักขามาไล่นะครับพี่น้อง
เออ เอา
สู้ๆมันหมานะดิ
ปาวลีเด็ดนะ
มันมันนะ
เออมันหมานะดิ
เขาทักพิษเบิร์เรานี่
ถ้าพิษเหมือนอะไรตั้ง
เพียวโปรดักชั่นแล้วครับดี
แต่ผมไม่เคยไปซูมด่าใครนะ
เดี๋ยวโปรดักชั่น
เพียวโปรดักชั่น
โอ้นี่ออนซอนดี
เมีย
แมน
คอยเห็นเล่าคนนึกว่าเล่า
ผู้พี่นะ
นะ
พูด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 
อย่าทักพิษนะพี่น้อง
บ่นี่พูดนี่
เออ
เอาจอเลย
ผมลงไฟผมเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ โปรโมเตอร์นะครับ
บังไฟผมให้ได้จูดผมให้ผมล่างอยู่คุณ
เอาผู้ใดมาจอดที่นี่ไว้
เพียบรักษาไม่ได้จูด
เอาโจ๊กเกอร์นะครับเนี่ยต่อต่อสายไฟเป็นคนสุดท้ายนะครับกำลัง ถอยลงแล้วละ สำหรับโจ๊กเกอร์
โอ้จะบังแหลกผมว่าคนละทางเด้อบังแหลกกับบัง
บอกเราเจ้าที่สถาน ลูกหลานที่งานนครสังขา มาสู่เพื่อใช้ชนะ ขอที่งานโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปไปตามเขาตามเขาลงเอา เอา เอา เห็นให้ได้เห็นให้ได้
เดียวนะพี่น้อง
เห็นให้ได้
เรียบนะครับ จังหวัดสุดท้ายครับตึกจักทัน ต้องเรียนเลยนะครับ
เห็นให้ได้เห็นให้ได้ เอา เอาละ เห็นได้ได้
สามสิบห้าชุด ดูไป หางดี
เอา ได้ลุ้นกันละ ได้ลุ้นกันละ ผ่านมาผ่าน เอา เอาคอยผ่านหน้าฐานก่อนอันดับแรกนะ
ให้มันผ่านหน้าฐานก่อน
อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
นี่
แผลเก่ายืนเอือยืนเอือที่หนึ่งแบบบังเบอร์ไหนเลย
เอาลุ้นกันนะครับลุ้นกันก่อน
มันมันนะ
มันมันนะ
ถ่ายทอดสดไปเลยถ่ายทอดสด
ชัดเจนนะชัดเจนนะ ชัดเจนอยู่
ถ่ายทอดสดไปเลย
ลงไปเรียกเจ็บ
สองร้อยสี่สิบก็ผ่านแล้ว
นครปะคะออนซอนเดย์
นี่
สี่ร้อยเป็นว่าเล่นรถอย่างนี้ สี่ร้อยสี่ร้อย
อ่ะได้ลุ้นกันละได้ลุ้นกันละนะครับ
นี่เห็นน้องเพิ่นว่า
เอาลุ้นลุ้นลุ้น ร้อยพันอาหารก่อนกองเชียร์เยอะครับมื้อนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สามร้อยพันแล้ว โดมออนซันเดย์กับนครปฐมกับขอบคุณ
สี่ร้อยสี่ร้อย
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจโดมออนซันเดย์กับนครปฐมในวันนี้นะครับ
ไม่เคยไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
สามสองสามสอง สามสองเลย เอาชัดเจนตลอดนะครับ
ไปอยู่ข้าเลย ไปไปสูง
เอาลุยเวลาสุดท้ายนะครับ คึกคักมากๆ เวลา สามร้อยเก้าสิบห้านะครับนครปฐม เราทำได้นะครับ
โดมออนซอนเดย์
เอาครับมาถึงคิวของกระรอกน้อยนะครับ
น้อยแล้วเป็นตีไก่ คิวเก้าแอเทวดาคิวสิบนครดงบางคิวไม่เสีย พอพักดีสิบสองคำไงสิบสามสองสันติประภาเก้าเก้าสิบสี่เพชรน้ำใจสิบห้าไทยสีทองสิบหก
แล้วกระรอกน้อยนะครับ นำทีมโดยสังมังละครับอยู่บนฐานนะครับเขามาจุดเมื่อนี้นะครับในสนามบัตรสังแป้น วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามผลงานของกระรอกน้อยในมือนี้นะครับ
คนดังเนาะเส้นโดม ออกเนี่ยมันจังเที่ยวดัง
สิบสี่สิบ
กระรอกน้อยมันๆนะ
ไป ขอทีมงานกระรอกน้อย จบ จบดีสาม สองหนึ่งไป
ไปได้ไปได้โอ้ยก้าวแล้ว
เป็นเป็นแล้ว มาเป็นไปลำดับนะครับ กับรอบน้อย ให้ ทำตาว่าดอกมันหลายเดือนแล้วค่ายนี่ หัวไฟกาเยี่ยมได้นะครับ เยี่ยมหน่อย
กระรอกน้อยนะครับสามร้อยเก้าสิบห้านะครับโอ้ยขนาดลำลำยอดแล้วก็บั้งไฟสดนะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับกระรอกน้อย น่าติดตามมากๆนะครับกระรอกน้อย เอาละครับอยู่กับทีมงานของกระรอกน้อยนะชื่นมื่นนะครับ รุ่นแบบว่าโอ้ย กี่แตกกี่แตนเลยล่ะ กี่แตก เนื่องจากว่ามันสดเนาะ สองมือครับสองมือ แต่ได้ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับล็อตนี้น่าติดตามมากๆนะสำหรับกระรอกน้อย
เอาไปที่ไปที่ของตรงลำตา
ที่มือหมกไฟครับ ลุยด่วนบ่ได้ว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือพันสามร้อย
เดียว
แสดงว่า
แค่สองบอกง่ายๆว่าเปรียบเทียบว่า ที่เกียร์กับตั้มสองพัน
เฮาฮู้นะว่าเฮาจะตัวนี้มันสู้ได้ก็สู้ตัวนี้แม่นบ่ล่ะคือได้กันจนเก่งนี่ล่ะ โอ้ยม่วนแฮงอยู่ไสวะ ม่วนแฮงอยู่เป็นคุ้มยามใดก็ยามนั้นราคานี่สิบ สี่สิบเพียงสี่ <laughs> ม่วน
อ่า ไว้กันไว้แต่ที่ใจเร็วเลยเด้อสยามนะครับ เวลาผมประมาณตัดสินใจเร็วกะเร็วเร็วกะเร็วเร็วเลยครับเพราะว่าแนวทางสร้างมันเรียบร้อยแล้ว อ่ะ
กูจะได้สร้างคลิปบ่มื้อนี้อุตส่าห์ว่าจะบ่ไปหากรรมการว่าไปหลีนำกรรมการ มันหมานนะ
นี่สังเวียนปลาสดนะครับ
เห็นก่อนสิบอก
อ่าเดี๋ยวมารุ่นนะครับแอดเทวดา
เดี๋ยวให้แล้วจะข้อสิ
ขึ้นแล้วค่อยสิบอกนะ
ใจเย็นใจเย็น
ขวัญใจสาวหมอปลายนะครับสังเวียนปลาสดนะพาเชียร์แอดเทวดาอยู่ หน้าฐานนี่ละนะครับ คอยมันๆนะ หลานหลาน หลาน น้องฟ้าใสนะครับ แอดเทวดานะครับหลานหลานรุ่นรุ่นลูกรุ่นลูก
จะยิ้มนี่แหละ
เพราะว่าแอดเทวดารุ่นลาวเขาเดียวกัน
แมนแมนแมนไปลงอีก เออ ตามลงอีก อีกก้อนนึง
พี่เลี้ยงกำลังตกแต่งบนฐานนะครับนี่คือแอดเทวดาบั้งไฟขวัญใจมหาชนฮะ ไปไหนน้อง
ครับผม
บ้างนี่บ้างนี่
ของแท้เพิ่นครับของแท้เพิ่น
ฟันธงไงเนี่ย
ฟันธงบอกผมว่ามันขึ้นสูงแล้วแต่มันก็ลงซ่า
ผ่านเทกันแม่นั่น
เอาผมไม่รู้ผ่านอะไรผ่านไม่ผ่านผมไม่รู้จักหรอก
เดี๋ยวจะโดนอันนี้เลย
เดี๋ยวพี่เรียกมาแพ้
โอเคโอเค
ย้อมย้อมเหรอได้หลายโพดเลย
อาจจะได้ก็ขอให้ แอดเทวดามันๆนะ
พระเอกใหญ่ ในฤดูกาลนี้นะครับต้องเป็นแอดเทวดา สูงสูง ลงสซา ทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดา จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เทวดา โอ้โหมาเกิดหยังขึ้นนะครับ
โอ้ยค่อยลำดาบจะพวกงูยังไง
เดี๋ยวสว่านรุนแรง เดี๋ยวกันไหลนะครับ
พลาดนะครับพลาดนะครับ กะมาลุ่นองศาว่าจะพอหรือไม่นะครับ เอามาลุ่นเวลาสุดท้ายครับแอดเทวดาในมือนี้นะครับ สะดุดลำดับรุนแรงนะครับ บ่หมานนะครับมือนี้เดี๋ยวลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับ กองเชียร์นั่นเยอะมากๆนะครับ บั้งไฟขวัญใจมหาชนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเวลาสุดท้าย
ลงไปแล้วนะครับ รอเวลาจริงสำหรับทีมงานแอดเทวดาทำดีที่สุดแล้วในมือนี้ กราบขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ กำลังใจในบั้งต่อไปอาจารย์สร้างแอดเทวดา พร้อมทั้งน้องไส้ลาสปอนเซอร์ ผู้นำเขา มันยังก็ไอรอดต้นฐานมัน
เอาลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับกับแอดเทวดา
อีกสองสามว่าจะลงมาฝากตะเข็บขาวนะครับรอเวลาจริงสำหรับทีมงานแอดเทวดา
รอเวลาสุดท้ายนะครับ
ตัวเลขสามร้อยไปหาสามร้อยสิบนะครับ
สามร้อยนิดนิด สามร้อยน้อยๆนะครับ
น่าเสียดาย เลยบาทโอ้เสียบเลยบาทนี่ ตึ้ง
เวลา
เวลาสามร้อยห้า
สามร้อยห้าวินาที